เอาละครับกับผม Jordyy Motherfucker นะครับและวันนี้นะครับเราอยู่เกม Charlie in the Moistverse of Madness หรือเปล่านะครับนะคือมันอ่านว่าอะไรอ่ะ Moistverse นะอ่านจะอ่านผิดขออภัยนะครับนะชื่อแม่งคล้ายๆอ่ะ Doctor Strange ภาคล่าสุดเลยนะครับก็เป็นเกมนะที่ผมไปเห็นมาใน Steam ครับก็เฮ้ยเกมมันดูแปลกๆแปลกตั้งแต่ชื่อแล้วนะก็งั้นเดี๋ยวเราลองมาดูหน่อยว่าเกมเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับนะลุยเลยดีกว่า let's go เอาละเฮ้ย อันนี้คือเราเข้ามาอยู่ในตัวเกมแล้วนะครับนี่คือตัวละครของเราอย่างนั้นเหรอ เออ แล้วมันถึงกรีดอะ คืออะไรอะ มัน เอ๊ะ คืออะไรครับเนี่ย โอ้โห การต่อสู้คือ เราต้อง โจมตีโดยการตะโกนอย่างนั้นเหรอไม่รู้นะ ไป แล้วมันมีหน้าคนจริงๆด้วย <laughs> สวัสดีครับนี่คือผมนี่คือตัวละครของเขาเหรอเนี่ย ที่ถูกออกแบบมาโดยเจ้าตัวละครตัวนี้ใช่ไหม อ๋อ Evil Charlie ครับ เฮ้ย แสดงว่ามันมีชาลีหลายคนใน multiverse ใช่ไหม คือเราต้องต่อสู้ใน multiverse ที่ ควบคุมไม่ได้งั้นเหรอ ดูการกระโดดและการควบคุมค่อนข้างยากนะครับเอ๊ะ โอเค เฮ้ย อะไรอะ ทำไมมีเด็กทารกเอ๋ เด็กทารกหน้าตาแปลกประหลาดมากเลย อ๋อตะโกน เด็ก <laughs> กูไปละเฮ้ยเด็กพวกนี้คือใครอ่ะ มันมาแล้ว แล้วกูไปสุดแล้วไง โอเคอุ้ยมีเด็กเต็มเลยครับนี่มันคือการผจญภัยของชาลีในจักรวาลหลักครับโอ้โห ด้านหน้าคือชาลีเหรอเนี่ย อาจจะเป็นชาลีในจักรวาลอื่นก็ได้นะผม คำรามปะระ เจอพวกเด็กเปรตครับ ไปดีกว่าเฮ้ยอย่าโจมตีฉัน เราเจอชาลีอีกจักรวาลหนึ่งครับเป็นผู้หญิงครับ หยุด ตัวนี้ อะไรอะ เอ๊ะ นี่คือชาลีอีกจักรวาลหนึ่งครับ โอ้โหอ้วนขึ้นเยอะเลยนะ แล้วมีท่าเพิ่มด้วยนะ โอ้โห เขาเรียกว่าโหมด critical อย่างนั้นเหรอไหนลองดูซิ ยังไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ ยังเป็นร่างเดิมอยู่นะ ไปก่อน อันนี้คืออะไรอ่ะให้เรากดอะไรอ่ะ ทำไมมันไม่ได้อ่ะ เฮ้ย นี่ไงผมกลายร่างเป็นตัวนี้ได้ไงไม่รู้ครับ อยู่ดีกูก็กดมั่วๆโอ้ กูจะเชื่อมึงเอาแล้วเขากลายเป็น ชาลีเวอร์ชันอ้วนนะครับแล้วก็เดินช้านิดนึงนะ โอ้เอ๊ะ อยู่ดีๆก็มีต้นไม้งอกขึ้นมาตรงนี้เหรอเนี่ย ตึ๊ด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 อ๋อ เฮ้ย ชาลีร่างนี้ฉลาดว่ะ สามารถเข้าถึงข้อมูลทุกอย่างได้ครับ โอ้ มีเรือด้วยปะ เอาดิไหมชาลีแต่ชาลีร่างนี้กระโดดไม่ได้เหรอ โอเค ไปได้ มันสามารถเปลี่ยนร่างได้นั่นเองนะเฮ้ยตึ๊บหลบหน่อยข้าจะต้องไปหาข้อมูลตรงนี้ มันโดดมาได้ไหม ไม่ได้เริ่มเป็นไง แล้วกูเริ่มเล่นเป็น มาดิ เฮ้ยโอเคฮะกูเริ่มเล่นเป็นนะขอแค่บอกแค่นั้นแหละ easy ว่ะแล้วเราก็ต้องไปทางนู้นใช่ไหมครับ นี่คือการต่อสู้เพื่อจักรวาลชาลีนะครับ <laughs> ชาลีในจักรวาล Multiverse of Madness นั่นเอง คือเราต้องตามหาชาลีจักรวาลอื่นๆอย่างนั้นเหรอ ตึ๊ดๆอ๋อโหไปได้เรื่อยๆอุ้ยนั่นไง เราเจอชาลีอีกจักรวาลหนึ่งแล้วครับ เราต้องช่วยเขา เขาคือเพื่อนของเรา นั่นแหละ คือเป้าหมายของเรานั่นเองนะ นั่นคือชาลีจักรวาลเราอีกอันหนึ่งครับ ตะโกน เฮ้อ อุ้ย อ้าว ได้ชาลีร่างใหม่มาครับ อุ้ย ไอ้นี่เท่อยู่นะ ชาลีร่างนี้เท่นะ เรียกว่าเหมือนเป็นเรียกว่า โหชื่อชาร์ตมอยซิคาริคาชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วไงต่ออ่ะ อ๋อ เราสามารถดันกล่องได้เหรอ ชาลีร่างนี้ดันกล่องได้ครับ นี่ไง ชาลีร่างนี้ยกกล่องได้อ้า แล้วกูยกแล้วกูไปไง เรียกว่าชาลีร่างนี้มันคือสุดยอดอะสุดยอดแห่งความแข็งแกร่ง <laughs> หลบไปเจ้าเปียก ข้าไม่มีเวลาเล่นกับเจ้า นี่ไง วางวางวางแล้วก็ เอานี่ยกครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชาลี นี่คือชาลีน้อย <laughs> ชาลีชัปปิ้นว่าไหนเฮียมันตัวเล็กแล้วเราก็กลายร่างเป็นร่างนี้ แล้วก็โดดขึ้นไปซึบโอเค easy ว่ะ จักรวาลเริ่มเกิดการปะทุแล้วนะ คือเราต้องรีบทำภารกิจครับ นี่คือประตูชั้นต่อไปที่เราต้องไปครับ มาเอาใจช่วยชาลีกันคุณผู้ชม เอาละใช้ร่างที่มีมันสมองหน่อยหนึ่ง ในการแฮ็กระบบ โอ้โห เจอชาลีตัวกปิ๊กปิ๊กนี่คือชาลีบั๊กปะเนี่ย ด็อก ชาลีร่างหมาครับ นี่คือชาลีจักรวาลที่มีเป็นสุนัขไง สุดยอดจริงเลยว่ะ โอ้โห มีชาลีจักรวาลสุนัขด้วยครับ ผมว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างว่ะ ดูเหมือนอาจจะต้องยกกล่องนะ อาจจะต้องเอากล่องมาครับ ภารกิจกอบกู้ชาลีทุกจักรวาลครับ เย็ดเค เอาว่ะ ตอนแรกผมนึกว่าเกมมันจะไม่มีอะไรนะ แต่ที่ไหนได้มันก็มีอะไรเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย เอาละโอเรโอเรรารารา ฮึส โอรามาแล้ววางสิ ทำไมวางไม่ได้วะ ไอ้เหี้ย บั๊กวะเนี่ย โอ้โห น่ารักเหลือเกินพวกมึงอะเหมือนนกโดโด้อะพวกเนี้ย เอาจริงแม่งไม่ได้น่ากลัวอะไรเลย เผลอๆโดดถึงไหมโอเคปึ๊บ เป้าหมายคือ ชาลีร่างสุนัขครับ มาแล้ว ด็อก เย้เคน่ารักว่ะชาลีร่างนี้ครับโอ้โห นี่เราก็ครบออกตรงนี้เราก็ได้ชาลีร่างนี้มาแล้วนะครับว่าเราต้องออกไปจากที่นี่ป่ะ จักรวาลตรงนี้น่าจะหมดแล้วนะครับ นี่ไงมันมีทางที่ชาลีร่างสุนัขนี้ไปได้อยู่อะ ปุ๊บปุ๊บ มาแล้วมุดไงเครื่องมุด เราต้องมุดมาห้องนี้แน่เลยใช่ไหม โอเค แล้วหลังจากนั้นเราก็จะกลายร่างเป็นชาลีร่างฉลาด กูจะเคลียร์เกมนี้แหละติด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 เปิดประตูลิฟต์ แล้วก็กลับร่าง ขึ้นลิฟต์ กลายร่างเป็นชาลีร่างนี้ครับร่างปกติ เราต้องต่อสู้กับชาลี devil ใช่ไหม devil มา นี่คือห้องทำงานของพวกมันเหรอ มีอะไรเปล่าดูซ้ายดูขวาดีๆครับเผื่อมี surprise motherfucker อ่ะติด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 นี่ ชาลีร่างฉลาดเจ๋งสุดแล้วผมบอกให้ เอ๊ะมันมืดๆน่ากลัวจังเลยอันเนี้ย มีหีบสมบัติด้วยครับคุณผู้ชม ไม่น่ามีอะไรผมน่าจะคิดไปเองไปดีกว่า ผมไม่อยากเสียเวลาครับ เพราะตอนนี้จักรวาลมันเริ่มแตกสลายแล้วไง ชาลีต้องปกป้องโลกครับ และกอบกู้จักรวาลด้วยการพาตัวเขาอีกหลายคนเพื่อมากอบกู้โลกไง นี่เหมือนลานสังนี่เหมือนลานประลองเลยอันเนี้ย อะไรอะ อะไรอะ ใครยืนอยู่อะ มึงคืออะมาเด้ โอ้โหตะโกน เราต้องใช้ร่างไหนสู้กับมันวะ ผมว่าต้องการร่างมันร่างสุนัขว่ะ ชิงเย่เชชีเข็ง ถึงเป็นสุนัขแต่ก็มีหัวใจถึงตัวเป็นเด็กแต่สมองเป็นสุนัขชื่อของเขาคือชาลีดึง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 เย่เชมาดิชีเข็งชูชีเข็งอ๋อเป็นชาลีร่างที่เจ๋งที่สุดแต่ว่าคีคีคีนี่ไงกูฟันแล้วกูฟันเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดนะครับ จ้าชาลีและชาลีอีกคนนึงมาเด้ มาเด้ชาลีเหรอมึงอะ ชาลีเหรอ เจอชาลีร่างนี้เข้าไปมึงอึ้งเลยดิดูจากโบปะหมาซูเปอร์โบอะมาเลย เขามีแต่เสือเขี้ยวดาบอันนี้คือหมาคาบดาบอะมาเด็โอ้โห นี่คือญาตินะเนี่ย ชาลีจักรวาลนี้ถือว่าแข็งแกร่งที่สุดละมาจ้า ซิงนี่กูใช้ร่างเดียวเนี่ยเท่สุดแล้วโหดด้วย เผลอปิดเกมได้ง่ายๆเนี่ยนี่ไง จักรวาลเนี้ยมีหนังเรื่องโซโลนะหมาตัวนี้อาจจะดูโซโลมาก่อนนะครับแล้วก็รู้สึกประทับใจนี่ไงแตกไปดิ เป็นไง จบปะ no กระจอกเกินมือไอ้เหี้ยแพ้หมา <laughs> ชาลีดี devil evil ชาลีแพ้หมาเว้ย อันนี้มันดูมันเหมือนมันพูดว่าขอบคุณที่มาเล่นเกมเลยนะครับนะมันเป็นเกมสั้นๆบอกว่าคุณจะสนุก สนุกครับมันเกมก็เกมสนุกดีนะครับ จบแล้วจริงๆด้วยนะครับคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมครับเป็นก็เรียกว่าเกมที่สนุกนะครับคือคอนเซ็ปต์มันค่อนข้างน่ารักดีนะแล้วก็เพลินๆนะครับนะพอเล่นแล้วอยากดู Doctor Strange ภาคล่าสุดเลยนะครับนะก็ลองไปสนใจก็ลองไปตามกันได้นะครับในเกมนี้นะใน Steam มีฟรีแล้วด้วยนะครับโอเคงั้นสวัสดีถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามจอดี้ motherfucker วันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
Play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break.